ตอนนี้กินของเขาเรียบร้อยแล้ว จะมาต่อของหวานแทนแทนจริงๆสุดามาร้านเนี้ยเพราะของหวาน จริงๆมีสองอย่างนะที่เด็ด แต่ร้านนี้อันเนี้ยเด็ดสุด มาดูว่าเป็นอะไรกัน แกฉันเป็นแม่นาคแหละ เห็นไหมนี่ นี่คือปลากิมไข่เต่า เห็นไหม วิวเห็นตัวไหม อันนี้เป็นหวาน จริงๆน้อยๆอย่างเงี้ยสั่งได้อีกหนึ่งนะเนี่ยสั่งจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือสาเกเชื่อมมั้ง และนี่เป็นเค็มเป็นกะทิสด โอ้ย จะกรี๊ดฉันอยากจะกรี๊ดเพราะฉันอยากกินมากมาเริ่มเลย แผ่นแผ่น เราก็จะต้องกินผสมกันปลากิมไข่เต่าก็คือเหมือนแบบแต่จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำมันไม่ชอบหวานอ่ะ คือไม่ชอบน้ำเยอะ เพราะว่ามันเราชอบกะทิข้นๆอุ้ยดูนี่สิ แต่เจ๊แต่กำลังดีเนาะเหมือนกับว่ามันไม่เยอะมากเนาะเพราะเรากำลังดีแล้วก็มา เราก็มากินกับกะทิครับกะทิกะทิเลยโอเคเลย เงาโอ้โหเป็นไง ฟินเฟอร์สองอย่างได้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 เลยจริงๆขอแอบชิมน้ำหน่อยสิ หืมหอมมากหอมตาลไหม หอมน้ำตาลไหมมากๆแล้วไม่ได้หวานมากเลย อืมกะทิก็หอมเค็มๆเนี่ยอย่างเงี้ยดีเพราะอะไรกะทิต้องออกเค็มเพราะว่าถ้าเกิด กะทิไม่เค็มมันไม่ตัดกัน มากินคู่กัน กินหวานกับเค็มปนกัน แทนแทน สลบสลายเป็นลม โดนมนเฮ้ยอร่อยชอบมากอร่อยมาก เฮ้ยดีงามพระรามแปดจริงๆอร่อยทุกคนคือมันแบบมันนุ่มมากแล้วมันหอมทั้งน้ำตาลไหม้แล้วก็หอมกะทิที่เป็นข้นๆอือหือ สะพรึงตึงบึง อร่อยมากยอม จริงๆณจุดนี้ เอามาอีกห้าหม้อ อร่อยมันไม่เยอะเนาะจริงๆกินคนเดียวโอเคมาก
เป็นคนลดอ้วนคนลดอ้วน
เป็นคนลดความอ้วนแกฉันลดความอ้วนโดยการกินกะทิ และน้ำตาล เฮ้ยอร่อยมากยอมถ้าใครชอบขนมไทยอ่ะ และชอบปลากิมนะอร่อยมากๆโซดากิมปลากิมมาก็อันนี้เด็ด อือหือ เจ๊เอ๋ย เจ๊ไม่ชอบของหวานแต่ว่าอันนี้มันอร่อยจริง ดีงามมาก
เดี๋ยวจะลอง
ต้องลอง ลองคือเจ๊สั่งเหล้าสาม หืมอร่อยจริง อร่อยมากๆแต่ว่ามันเหมือนเราจะเอ๊ะ
ชอบตัวขาวเหรอ
ไม่ใช่ก็เหมือนกับพอตักไปแล้วมันเหมือนจะอีขาวหายไป โอ้ยดีงามพระรามแปดแก อีกคำหนึ่งสบายละ อร่อยมาก หืม อยากลองอีกตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยวต้องถามเขาว่าเยอะไหมแต่วันนี้ไปก่อนกับร้านท้าวทองกีบม้า มากินนะปลากิมไข่เต่าแนะนำเลยจ้าไปละบ๊ายบาย